สวัสดีครับผม วันนี้จะมากู้ รถแมคโคร แต่ว่าไม่มีทางแมคโครมา จะมายังไงครับเนี่ย จะมากู้ยังไงครับคันคูแคบๆ โอ้มาไว้เหรอเนี่ย มาไปมันลมพวกนั้นดินขาดลงเลย โอ้ดินขาดลงเลยครับ โอ้มันเอียงนะย่างควายย่างมาเนี่ยลมแล้วเนี่ย มาเคลียร์ดินแปลงทางนะพูดนะ มาเคลียร์ดินแปลงทางย่างอยู่มากันที
เบี้ยเลยเบี้ย กูดินไม่เปลี่ยนอยู่ต้องเคลียร์เป็นเพื่อนเก่าเพื่อน
โอ้ย
ดึงมาก่อน ต้องเคลียร์นี่ออกก่อนนะแปลง ภาพดีๆ ก่อขึ้นได้บน ก่อนยกไหวปะ
นี่
ก่อนยกไหวปะ ย่างมึงคุณดู โอ้ยมันกวาง
พอรถยืนเดี๋ยวนะ
เคลียร์พอดเพื่อนเก่าแกนด้วนของเขานะ
อันนี้มัน เจ้าดินปลูกข้ายางเลยมั้ย
ฮะ
ดินปลูกข้ายางเลยมั้ยเนี่ย
อันนี้ปวดขยางขยางเขาเถอะเพื่อน เคลียร์ไปตรงนี้ หนาย่างที่เราจะลมเนี่ยโอ้บ่ได้
ดูน้อยๆนั่งน้ำเต็มเลย มาดูทาง มันคือคิวนึง
ขุดคลองทางนี้ลัดได้อีกไหม
มันเป็นห้องสิ
คนนี้ ขุดคลองทางนี้ขึ้นมา มันไหวมันมาว่าได้แบบนี้เนาะ
เนี่ยจะมาสารคุยตรงนี้
กว้างอยู่เนาะ มันทำตรงนี้นะ
หาโค้ง
เลี้ยวว่าแต่ว่าเลี้ยวกว้างบน ข้างขวาว่ามัน กว้างนี่ กดดินกันนี่ใจคนบ่ เดี๋ยวเขาจะได้ ตัดมาได้ไหม